อ่าสบายดีคนที่เขาเบิ่งคลิปนะฮะ มื้อนี้เราสิมาอัปเดตผลบาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้เนาะ มีการแข่งขันอยู่สองคู่ด้วยกันเนาะคืนนี้ บาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนาะ เป็นคริสตัลพาเลซเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้นะ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คริสตัลพาเลซได้จากการยิงของซาฮาเนาะ ส่วนเลสเตอร์ได้จากการยิงของแอชลีย์บาร์น เชลซีเสมอกับแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ได้จากการเชลซีได้จากการยิงของโอลิเวียซิลู ส่วนแอสตันวิลล่าได้จากการยิงของกาซีเนาะ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้เลสเตอร์เนาะอันดับที่สองเนาะแข่งสิบหกนัดมียี่สิบเก้าแต้ม ส่วนแอสตันวิลล่านะอยู่อันดับที่ห้าแข่งสิบสี่นัดมียี่สิบหกแต้ม เชลซีอยู่อันดับที่หกเนาะแข่งสิบหกนัดมียี่สิบหกแต้มเนาะ ส่วนคริสตัลพาเลซตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามเนาะแข่งสิบหกนัดมีสิบเก้าแต้ม
ส่วนการแข่งขันมื้อนี้มีหนึ่งคู่เนาะ เป็นบาลลาลีกาสเปนเนาะ เซบียาเจอกับบียาร์เรอัลเนาะ เวลายี่สิบสามโมง ส่วนมื้ออื่นวันที่สามสิบธันวาคมนะฮะ มีบาลเตะพรีเมียร์ลีกเนาะแข่งขันกันทั้งหมดห้าคู่เนาะ ไบรตันเจอกับอาร์เซนอลแข่งขันเวลาหนึ่งโมง เบิร์นลีย์เจอกับเชฟฟิลด์แข่งขันเวลาหนึ่งโมง เซาแธมป์ตันเจอกับเวสต์แฮมแข่งขันเวลาหนึ่งโมง เวสต์บรอมวิชเจอกับลีดเนาะแข่งขันเวลาหนึ่งโมง ส่วนแมนยูไนเต็ดเจอกับวูฟแข่งขันเวลาสามโมง ส่วนบาลเตะลาลีกาสเปนมีแข่งขันทั้งหมดสี่คู่เนาะ บาร์เซโลนาเจอกับเอเอบาเนาะเวลาหนึ่งโมงสิบห้านาที แต่ก็คาดิซเจอกับบายาโดลิดเนาะเวลาสามโมงสามสิบ ส่วนเลวันเตเจอกับเรอัลเบติสนะสามโมงสามสิบคือกันเนาะ แล้วก็กรานาดาเจอกับบาเลนเซียเนาะยี่สิบสามโมง โอเคนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย